เฮียเดี๋ยวครับ ดูรถให้ผมหน่อยเป็นไรไม่รู้เนี่ยสตาร์ทไม่ติดเลย
โอเค เดี๋ยวเฮียไปเช็คให้นะก่อนหน้านี้รถน้องมันมีอาการผิดปกติอะไรมาก่อนหน้านี้ไหม
มันก็ปกติอะครับขับอยู่มันก็ดับไปเลยไม่ติดสตาร์ทไม่ติดเลย
เฮียเช็คแล้วแบตน้องเสีย สรุปต้องเปลี่ยนแบตนะ
มีแบบไหนบ้างครับเฮียแนะนำผมหน่อย
ไปเดี๋ยวเฮียพาเข้าไปดูในร้านว่าเฮียมีแบตอะไรแนะนำเราบ้าง
นะครับเฮีย
ต้องนี่เลย แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ AMARON ลูกสีเขียวรุ่น 12 โวลต์ 7 แอมป์ใช้กับรถรุ่นใหม่ๆ เป็นเทคโนโลยีใหม่ iGel ทนกว่าแบบน้ำ โคตรอึด โคตรทน โคตรแรงขั้วแบตเตอรี่ใช้ทองแดงเพื่อนำกระแสไฟที่ดีกว่า แรงกว่า ช่วยสตาร์ทติดง่ายทุกการใช้งาน มาพร้อมกับ Status Display แผงวงจรตรวจสอบสุขภาพแบตเตอรี่ รุ่นใหม่ล่าสุด ง่ายต่อการดูแล ขับขี่ไปพร้อมกับเรา แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ AMARON
เอาเสร็จแล้วครับ
ครับผม เออเฮียแล้ว แบตรถตัวเนี้ยสามารถใช้กับรถรุ่นไหนได้บ้างครับที่
อ๋อแบตตัวนี้สามารถใช้กับรถรุ่นใหม่ๆได้หลายรุ่นเลย PCX Aerox NMAX รวมไปถึงรถของ Yamaha Grand Filano Fiore Civic สามารถใช้ด้วยกันได้หมด
อ๋อพอดีผมจะเอาไปเปลี่ยนใส่คันที่บ้านนะที่บ้านมีหลายคันเลย
ไม่มีปัญหาเลยตัวนี้ใส่ได้ยาวๆ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ทนกว่าแบบน้ำ โคตรอึด โคตรทน โคตรแรง ต้องนี่เลย แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ AMARON